ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมไมคิวเลอร์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mod Super Hero ในของซีรีส์ Minecraft Super Hero นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้นะครับ อันนี้เป็น mod ที่ต้องโหลดจาก MCPE Master นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ งั้นเริ่มจากชุดแบ็กแมนรีวิวสดๆ นี่ชุดแบ็กแมนมันก็จะเป็นแนวประมาณนี้ นี่แป๊บหนึ่งนะครับ มาละ ตอนนี้ก็เป็นชุดซูเปอร์เอ้ยชุดแบ็กแมนก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบเต็มตัว แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้เลย นี่ เอฟเฟกต์ก็จะมี speed สี่ strength สี่ jump boost แล้วก็ night vision นะครับ นี่ ก็แบบประมาณนี้เลย แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นชุดแรกก็อาวุธที่สิ่งที่มีมาควบคู่กับแบ็กแมนก็คือ นี่ฮุกนะครับ นี่ เดี๋ยวขอปรับมุมมุมมองกันครับ นี่ เวลาเรากดมันก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับ Ender Pearl ครับ แต่มันใช้ได้รัวๆ ชุดแบ็กแมนก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละ นี่คือความเร็ว ไม่เหมือนกับในซีรีส์ เพราะซีรีส์มันจะบั๊กวิ่งเร็วกว่าปกติ นี่ก็จะปกติวิ่งปกติ ต่อไป อืมกลับมาเสร็จแล้ว ถ้าใส่เฉพาะชุดก็ไม่ค่อยเท่ ถ้าใส่กางเกงไม่ค่อยเท่ ถ้าไม่ใส่หมวกจะเท่มากมาย อืม เก็บชุดนี้ไปก่อน ตัวต่อไป ซูเปอร์แมน อาจจะเห็นบ่อยแล้ว ฉะนั้นผมจะไม่รีวิว แต่รีวิวก็ไม่เป็นไร เผื่อบางคนไม่ได้ดูซีรีส์ ไม่ได้ดู ชุดซูเปอร์แมนก็ไม่มีอะไรมาก อืม ส่วนผ้าคลุมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เพราะยังไม่เคยเปิดดู มีผ้าคลุมครับ แต่เป็นผ้าคลุมแบบติดตัว เอ๊ะ ทำไมเอฟเฟกต์ไม่มา อ๋อ เอ้ย ทำไมซูเปอร์แมนไม่มีเอฟเฟกต์ ทำไมไม่มี แป๊บหนึ่งนะครับ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนมุมมอง ผมอาจจะไม่ได้โชว์มุมมองแบบนี้รอบต่อไป แป๊บหนึ่งนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับชุดซูเปอร์แมน ทำไมเป็นแบบนี้ อย่าให้ผิดหวังสิ อ้อไม่ เดี๋ยวลองเสกอันใหม่มาดู ช่างมันเถอะ ยังไงก็ ถ้าใครอยากรู้ว่าซูเปอร์แมนมีความสามารถอะไรก็ไปดูในซีรีส์ของผมได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุด The Flash นี่ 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 เวลาวิ่งก็จะมีไฟนะครับ ส่วนอันนี้เป็น slow motion นะครับ นี่ อย่างเช่นเวลาเราตกมาจากที่สูง นี่เราก็เหมือนสามารถบินได้ ส่วน อ่า ความสามารถก็มี speed แล้วก็ haste อะไรไม่รู้ ขุดเร็ว สาม strength สาม นี่ เร็วแบบนี้เลย ดู วิ่ง กล่องอยู่นี่ ส่วนอาวุธที่มีให้ ส่วน The Flash จะไม่มีอาวุธอะไรให้นะครับ เก็บเข้าไป The Flash เราจะรีวิวไม่ครบทุกตัวเพราะมัน เยอะ พอสมควร ประมาณ ห้า สิบชุดได้มั้ง ต่อไป Aquaman ตัวที่ผมเล่นบ่อยใน ซีรีส์ผมก็จะไม่เอามารีวิวนะครับ อะไรเนี่ย ทำไมหัวมันเป็นแบบนี้ ไม่ใส่หัวได้ไหมเนี่ย ใส่แค่ ใส่แค่นี้อ่ะ โห โอ้โห มีหนวดขึ้นมาทันทีทันใด โอ้ แล้วนี่เกิดบักอะไรขึ้นอีกเนี่ย มี speed สอง strength สาม แล้วก็ดำน้ำ ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมขอเปิดอันนี้แล้วกันนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนั้น แป๊บนึงนะครับ อืม เดี๋ยวก็เป็นเหมือนกัน โอ้ย ช่างมันเถอะ อาวุธของ Aquaman ก็ Aqua Spear ใช่เปล่า ใช่ Aqua Staff damage ก็เท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองดู damage นะครับ แมวซอมบี้ พิกซอมบี้ดีกว่า อ่า เลือดประมาณ หนึ่งพัน ตอนอันนี้น่าจะดีกว่า นี่ อ้าว เลือดยี่สิบ โอ้ย เกิดบัก อืม แป๊บนึงนะครับ จะลองเสกตัวทดลอง อันนี้ได้เปล่า อืม หนึ่ง โอ้ แมวแมวแมว ตัวนี้ไปไกลๆ เราจะสร้างเป็นซอมบี้แมว เอ็น พี ซี นั่นแหละดีแล้ว อ่า เลือดสักหนึ่งหมื่น ใช่เปล่า เลือดหนึ่งแสน มาดูว่า damage เท่าไหร่ โอ้ damage ก็เยอะพอสมควร ประมาณสามสิบ damage กว่า ถ้าเป็นปกติก็ เอ้ย ผิด ถ้าเป็นปกติก็ตีทีเดียวตาย เก็บไป ถ้าชุดเต็มกล่องผมก็จะรีวิว แบ่งไป ผมอาจจะแบ่งไปรีวิว part อื่น เป็น part part เพราะ part นี้ผมรีวิวไม่หมด ต่อไปเป็น Green Lantern น่าจะยังไม่เคยใช้ให้ดูในซีรีส์ ฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้ให้ดูเลยตอนนี้ นี่ชุดก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนแหวนผมก็คงจะใช้ จะใช้ให้ดูแล้ว แหวนก็ใช้เป็นธนูได้ยิงรัวกว่า ส่วน damage ก็ โอ้โห damage แทบเอาเข้าอยู่นี่ หกสิบแปด เหลือหกเอ็ด ก็เจ็ด damage ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ตอนนี้มันเกิด bug อะไรขึ้นเนี่ย โอ้ ไม่มีความสามารถอะไร เออ ซูเปอร์แมนกับอันนี้มันจะบินได้นะครับ ซูเปอร์แมนกับกรีนแลนเทิร์น ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะปิด เป็นแบบนี้ นี่มันจะบินได้ นี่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  เจ็ด damage เข้าไปเจ็ด damage โอเค เดี๋ยวหากล่องก่อน โอ้ย โอ้ย อืม อืม ต่อไปก็ ไนท์วิง ไม่เอาดีกว่า ผมจะรีวิวแค่บางชุดดีกว่า เพราะขี้เกียจไม่ใช่อะไรหรอก น่าจะ part เดียวแหละ เดดพูล อืม ไอรอนแมนก็ไม่มีอะไรมาก นี่ถ้าถอดหมวกนี่เท่มาก skin นี่เท่มากมาย นี่ตัวนี้ก็บินได้เหมือนกันตามใน การ์ตูนใน comic แล้วก็ในหนังเลย เวลายิงบางมันจะสุ่มระเบิดด้วย damage ก็อ่า อืม เฮ้ยวัวมานี่หน่อย สิบ ไม่มี damage ครับ ไม่มีจริงด้วย แต่ถ้าตีเข้าหก damage ถือว่าใช้ได้ก็มีดำน้ำวิ่งเร็ว วิ่ง เอ้ย speed สี่ strength สาม ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเรายิงปกติก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้า บางทีอาจจะเกิดระเบิดนี่ อย่างนี้เกิดระเบิดทีเดียวตาย เป็นไงล่ะ ต้องให้เกิดระเบิด ฉะนั้นตัวนี้ นี่ เมื่อกี้โดนระเบิดไปนิดนึง ลดไปสาม แต่ถ้าโดนเต็มๆก็ตายนะ แล้วเราก็จะตายด้วย ต่อไปชุดเดดพูลไหนๆเลือดก็ลดแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนชุดตอนที่เรากำลังบินอยู่ เราก็จะบินได้ เดดพูลบินได้ไปเลยอ่ะ นี่เลือดน้อยๆ กด Legendary ก็ Legendary ก็ประมาณ Legendary สอง ไม่เท่ากับ Legendary สองหรอกนะ นี่ Legendary สอง โอ้ ต้องลงแบบนี้ โอเค ดาบก็ damage น่าจะแรงมากมาย ดาบน่าจะแรงมากมาก เพราะสามารถตี Ender Dragon ในสองทีตายได้ หนึ่งพันดีกว่า นี่ โอ้ ประมาณ เจ็ดสิบหกสิบ damage นี่ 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 ก็ถือว่าใช้ได้นะ อีกสามตัว เกมสร้างสรรค์ มัน ตัวที่ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ เอาเป็นไอ เอาเป็นเดอะฮัก แล้วก็กัปตันอเมริกา นี่โล่ ใส่แล้วก็จะมีเกราะประมาณนี้ เอา เอากัปตันอเมริกาก่อนแล้วกัน ตัวต่อไปก็แบล็คแพนเทอร์ แบล็คแพนเทอร์ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ แอนท์แมนย่อส่วนไม่ได้ ถ้าย่อส่วนแล้วเราจะหลุดออกจากเกมทันที หรือเป็นแค่เครื่องผมก็ไม่รู้อ่ะ นี่ใส่แล้วไม่เท่เลยหมวก แต่ถ้าชุดกับกางเกง โอ้เท่เกือบทุกตัว เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ โอ้ เป็นไงล่ะครับ ค้างเลย ขอตัดก่อน เกิดปัญหานิดหน่อย ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แต่ถ้าอยากให้ผมรีวิวอีกก็พิมพ์มาใต้คลิปได้เลย บ๊ายบาย